มันทาให้ตอนนี้เนี่ยการสร้างซีรีส์วเนี่ยมันอาจจะถึงร0อเรื่องต่อปีทางที่ได้ฉายบางโปรเจกต์ไม่ได้เกิดก็มีแต่มีการลงทุนเกิดขึ้นไปแล้วมันจึงเห็นได้ว่าซีรีส์วในประเทศไทยเนี่ยขยายตัวเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากและคุณ้จมะความสําเร็จที่ว่านี้เคยมีการประเมินครับกระทรวงพาณิชย์บอกว่าประเทศไทยเหล่านั้นน่าจะมีอุตสาหกรรมซีรีส์วมีมูลค่าถึง1000ล้านบาทสัา เรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับตัวยพักกระผมอุดมกรยารัง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ซัมัอัพนะครับทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมตัวจพักกบุตอุดมกรยารักษ์นะครับเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสองทุเป็นต้นไปนะครับทาง Facebook y o u t u b e นะครับแล้วก็ Spotify Podcast ตคอนเนตเดอร์ดอเติมเอสแล้วก็ TS ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็รวมทั้งนะครับรายการดีๆจากคอนเนตเดอร์ดอั้งรายัมอสพด้วยวันนี้เรื่องที่นามพูดคุยกันเเป็นรื่อองงข Y ครัับบคผู้ชมร ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยซีรีส์วเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะซีรีส์ Y หรือก็คือซีรีส์ชายรับชายนั่นเองนะครับผมซึ่งอ่ะเราทบทวนกันนิดนึงก่อนดีกว่าคุณผู้ชมคำว่า Y, y, y คืออะไรนะ Y มาจากคำว่ายาโยอิในภาษาญี่ปุ่นครับเพราะว่าต้นกำเนิดของสื่อแดวนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงยุค1970ครับในยุคโชวะของญี่ปุ่นนะครับนะักเขียนหญิงเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในวงการมังงะมากขึ้น มีการริเริ่มไอเดียมัง,งะแนวชายรักชายซึ่งจากการศึกษาพบว่าถูกขับเคลื่อนด้วยสังคมที่เกลียดผู้หญิงของญี่ปุ่นในสมัยนั้นทำให้มันมีบทบาทมากขึ้นในงานมัง,งะครับดังนั้นเมื่อมีการสร้างด้วยดำให้ผู้อา่านเน้นไปที่ผู้หญิงเป็นหลักที่ได้รู้สึกหลบหนีจากความเป็นจริงการสร้างตัวละครชายรับชายก็เป็นเหมือนการที่ผู้หญิงนั้นรู้สึกได้เล่นกับเรื่องเพศอย่างอิสระ โดยไม่ต้องยึดโยงก,กับบทบาทของเพศหญิงที่ถูกกดขี่ในโลกแห่งความเป็นจริงโดยเฉพาะเรื่องเพศเพราะในเรื่องแทบจะไม่มีตัวละครหญิงหรือมีน้อยมากๆแล้วก็ไม่ได้มีส่วนสําคัญนักนะครับด้วยบทบาทของอูเคที่เป็นฝ่ายรับและเซเมที่เป็นฝ่ายรุกหรือที่เรียกกันสันส้นว่าเมคเคทนะครับที่ไม่ได้ตายตัวเสมอไปทําให้เนื้อเรื่องแนวนี้สะท้อนถึงความแข็งแกรง่งและอ่อนโยนออกมาได้โดยไม่ต้องแบ่งแยกเพศนะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยโอ้คุณผู้ชมต้องย้อนไปยุค1970แล้ว มังงะพูด like ถึงเรื่องของความรักแบบชายรักชายโอ้โหมันก็เลยกลายเป็นความแปลกใหม่แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับจนกระทั่งบรรดาแฟนแฟนก็มีการนําตัวละครจากแอนิเมะหรือมังงะเรื่องโปรดนะหรือว่าศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบมาแต่งเป็นนนิยายหรือเผยแพร่กันเองซึ่งในยุคที่อินเทอร์เน็ตเฟื่องฟูมากนะมันจะมีนิยายประเภทเรียกว่าแฟนฟิกชันค่ะที่เผยแพร่เป็นอย่างมากนะฮะหลังจากนั้นก็เลยมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คงรับความนิยมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเอเชีย ในยุคโหยล้อนไป20กว่าปีแล้วครับผู้ชมครับแฟนฟิกชั่นนี่มีให้อ่านกันในเว็บบอร์ดกระทู้กันเยอะมากเลยคะเอาละครับผู้ชมและถามว่าสังคมไทยเรามันจะมีนิยายหรือมันจะมีซีรีส์วายแบบไหนผู้เขียนเนี่ยน้องผู้เขียนที่เขาทำงานที่ o n n e c t t h e Dot เนี่ยเขาบอกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่ามันคือเรื่องฮอร์โมนนะแต่จริงๆแล้วผู้ผู้ชมน้องเขาเกิดไม่ทันนะการนำเสนอเรื่องแบบชายรักชายหรือความรักแบบวายแบบเนี้ย สมัยก่อนละครไทยหนังไทยเนี่ยการนําเสนอเรื่องแบบนี้มันจะเป็นเรื่องของแบบกระเทยมันจะเป็นเรื่องของความตลกปกฮาอะอย่างเช่นถ้าเป็นหนังสมัยก่อนเพลงสุดท้ายฉันผู้ชายในยะอย่างนี้แต่ผู้ชมมันมีเรื่องหนึ่งนะน้องนะักเขียนเขาเปิดไม่ทันลัก8ปดพในยุคที่ช่อง9เปลี่ยนเป็นโมเดิร์นไทีวีในยุคของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเนี่ย e x c e t scenario ซึ่งเป็นของคุณบอยตะพนเกียรติวิรวัลเนี่ยเขาได้เวลาผลิตรายการในยุคนั้นก็จะมีบางรักซอยก้าที่ดังๆแต่มันก็จะมีอีกซีรีส์หนึ่งที่นําเสนอเรื่องนี้นั่นก็คือรัก8ปดพันความรักหลากหลายแบบแต่มันมีความรักแบบหนึ่งที่คนพูดถึงกันมากตอนนั้นในทาง s c e n a r เนี่ย,ยให้คุณภูริฮิรัญยพึกกับทางด้านของคุณแฮปมาเล่นบทแบบชายรักชายก็คือจอรนกับทีผมยังจาได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยมีการนําเสนอคนหนึ่งเป็นนักแสดงคนหนึ่งเป็นนักบัญชีแล้วก็มาพบรักกัน นี่แหละครับเป็นเรื่องการนําเสนอความรักแบบชายรักชายและตอนนั้นคนก็นิยมมากนะแต่ในตอนหลังครับผู้ชมสังคมเราเปิดกว้างมากขึ้นความหลากหลายทางเพศมันมีมากขึ้นซีรีส์ที่นําเสนอเรื่องของความรักแบบชายรักชายที่คนรู้จักกันมากขึ้นคือปี2013นั่นก็คือฮอร์โมนไววาว่นนั่นเองตอนนั้นฮอร์โมนไววาวูนไม่ได้นําเสนอผ่านสื่อโทรทัศน์ฟรีที่มีปกตินําเสนอผ่านทางทีวีดาวเทียมแล้วก็นําเสนอผ่านทางออนไลน์ โอ้โหฮอบล์วัยว,วุ่นตอนนั้นดังมากเพราะว่าเป็นการนาเสนอเรื่องราวชีวิตของวัยรุ่นแล้วก็มีการนําเสนอเรื่องราวชายรักชายด้วยนะฮะขณะดเดียวกันครับผู้ชมครับในปี2014ช่อง9ตอนนั้นก็มีอีกซีรีส์หนึ่งซึ่งมีคนบอกว่าน่าจะเป็นซีรีส์แรกในเอเชียและน่าจะเป็นเรื่องแรกในโลกก็ได้ที่ถือว่าเป็นซีรีส์แบบชายรักชายก็คือ Love Sick Se the Series รักวุ่นวัยวุนว่วนแสบผู้ชมคงจําได้นะตอนนั้นเนี่ยยังมีน้อง ันแล้วก็มีนักแสดงหลายๆคนที่เล่นเรื่องนี้ต่อมากลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันด้วยซีรีส์นี้ดังมากนะผู้ชมครับไปฉายในต่างประเทศด้วยถึงขนาดทําให้ทางผู้สร้างมีการสร้างเลิฟซิกในซีซั่นที่2ขึ้นมานะครับผมซึ่งปี2016มีซีรีส์วายอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะนั่นก็คือเรื่องโซตัสเดอะซีรีส์พี่วาร์ปตัวร้ายกับนายปีหนึ่งเรื่องนี้นะ่าสนใจยังไงผู้ชมครับคือมันเป็นการสร้างซีรีส์วายที่อยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นคณะที่เป็นตัวแทนของความเป็นเพศชายก็เลยถูกนํามาเล่าะในเรื่องของความรักแบบชายรักชายได้เป็นอย่างดีโอ้โหเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากด้วยนะแล้วก็มีการผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าตั้งแต่ปี2015มีซีรีส์วายแค่5้าเรื่องกลายเป็นว่าในแต่ละปีเนี่ยมีการผลิตซีรีส์ออกมาเป็นหลายสิบเรื่องต่อปีแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมในประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรานับเรื่องซีรีส์วมันมีพวกเรื่องของสตรีมมิ่งมันมีช่องทางการรับชมที่หลากหลายมากขึ้นมันทาให้ตอนนี้เนี่ยการสร้างซีรีส์ Y เนี่ยมันอาจจะถึงร้อเรื่องต่อปีทางที่ได้ฉายบางโปรเจกต์ไม่ได้เกิดก็มีแต่มีการลงทุนเกิดขึ้นไปแล้วันจึงเห็นได้ว่าซีรีส์ Y ในประเทศไทยเนี่ยขยายตัวเป็นวงกว้างเป็นอย่างมาก และคุณผู้ชมฮะความสําเร็จที่ว่านี้เคยมีการประเมินครับกระทรวงพาณิชย์บอกว่าประเทศไทยเหล่านั้นน่าจะมีอุตสาหกรรมซีรีส์วมีมูลค่าถึง1000ล้านบาทโดยส่งออกไปยังจีนญี่ปุน่นไต้หวนันฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็ประเทศในกลุ่มลาตินอเมริกาซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่าในปี2021ครับหรือว่าในปี2564นั้นไทยส่งออกซีรีส์ไวไปยังประเทศในเอเชียมีมูลค่ารวมกว่า360ล้านบาทครับ โดยสามระดับแรกก็คือญี่ปุ่นไต้หวันแล้วก็เวียดนามด้วยคุณออฟญโพนธ์ชัยวิโมนพ่วมกับซีรีส์วจาก g m m t v ครับซึ่งเป็นผู้รับรางวัลร่วมกับซีรีส์วายแห่งปีจากงานประกาศรางวัล f e ดวายแคปิตอนอวอ2022บอกว่าธุรกิจของซีรีส์ Y นั้นน่าจะเติบโตประมาณ30-40%ต่อปีครับแล้วก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดของไทย นอกจากนี้นะครับผู้ชมครับซีรีส์วนั้นไม่ได้ประสบความสําเร็จแค่เป็นตัวซีรีส์เท่านั้นแต่ตัวนักแสดงเองครับผู้ชมครับก็จะมีคู่จิ้นถูกไหมฮะเมื่อมันมีคู่จิ้นแล้วมันทําให้เกิดแฟนคลับทั้งในประเทศของเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะกลุ่มแฟนคลับเหล่านี้เหนียวแน่นมากกับคู่จิ้นระหว่างพระเอกกับนายเอกครับก็ต่อยอดไปที่งานอีเวนต์ต่างๆครับผู้ชมครับผมงานอีเวนต์เวลาออกงานคู่เนี่ย เป็นหลักแสนนะคุณผู้ชมมะอย่างน้อยๆเนี่ยสองแสนบาทแล้วถ้าได้โปรโมทสินค้าหรือบริการต่างๆด้วยก็สูงถึง4ี่แสนถึงหกแสนบาทเลยทีเดียวซึ่งนอกจากค่าตัวจากการแสดงและการอ,าอ่อยเงินต่างๆแล้วนักแสดงหลายคนครับก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้ายุคนี้เราจะเห็นเหล่าบรรดาคู่จิ้นซีรีส์วายทั้งหลายเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้ายกตัวอย่างเช่นพีพีกับบิลกินเห็นไหมคุณผู้ชมเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นตัวเดียวก็ดีหรือว่าจะเป็นงานคู่ก็ดีและพรีเซนเตอร์แต่ละตัว เหลัก8หลักก็พูดง่ายๆอ่ะหลักล้านนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ด้วยบรรดาความรักความนิยมของแฟนคลับเองอ่ะุณผู้ชมมันก็ทําให้เวลาที่ถึงโอกาสสาคัญโอ้โหแฟนคลับก็เปยไม่อันเลยอย่างเช่นวันเกิดก็ดีครับยกตัวอย่างเช่นคุณมิวสุประสิทธิ์ครับได้ของของวัญวันเกิดตอนอายุ31ปีเป็นเพชรและทองพร้อมกับของขวัญอื่นๆจากแฟนคลับมูลค่าถึง40ล้านบาท คุณอาปูนัทวิทย์ครับได้ของขวัญวันเกิดแล้วก็ช่อดอกไม้เงินจากแฟนๆรวมเป็นเงินถึง50ล้านบาทโอ้คุณผู้ชมตอนพีพีกริดเรียนจบจากวิทยาเกษตรศาสตร์บางเขนโอ้โหจำได้โดยจบคณะเศรษฐศาสตร์โอ้ยคุณผู้ชมขอขวัญเยอะมากเป็นมูลค่าเยอะมากๆเลยนอกจากที่ว่านี้แล้วฮนะความรักความชอบของศิลปินการออกอีเวนต์นะไปจนถึงเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆแล้วนะกิจกรรมหนึ่งที่มักจะมีเรื่องของ เหล่าบรรดาซีรีส์วายหรือว่าคู่จิ้นทั้งหลายนั่นก็คือการโปรโมทและก็จัดแฟนมิทติ้งซีรีส์ครับซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างไรายได้แล้วก็เป็นการแจกความฟินจิกหมอนให้กับบรรดาแฟนๆได้ใกล้ชิดกับนักแสดงที่พวกเขาชื่นชอบนะครับผมซึ่งปัจจุบันคู่จิ้นซีรีส์ก็กลายมาสู่วงการภาพยนตร์อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีของคู่นี้อะซีพฤกพาณิชและนุนิวชวรินทางเมเจอร์ซีนเพ็กก็เปิดโอกาสเลยให้แฟนคลับ หรือว่าเดี๋ยวนี้ภาษาบางคนก็เรียกว่าดอมใช่ไหมเมาลงดูเลยแล้วก็แจกของขวัญพิเศษคุณผู้ชมเชื่อไหมขนาดแฟนคลับที่จีนอะบินมาดูไม่ได้ส่ง แค่ตั๋วไปก็ยังดีว่าฉันได้มีโอกาสมาเข้าชมโอ้โห,โโหเห็นไหมผู้ชมนอกจากนี้มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งะนะก็คือแมนสวงที่มีมายภาคภูมิร่มใส่ทองและอโปลนะัทวิทย์วัฒนก,กิติพัทครับผมทางเมเจอร์ซินิเพ็กกับ SF เองก็มีบริการให้เหมาโรงดูเช่นกันนะครับผมนอกจากนี้ครับผู้ชมถามว่าแฟนคลับของซีรีส์วเป็นใครแฟนคลับของซีรีส์วส่วนใหญ่78%เป็นเป็นผู้หญิงครับผมซึ่งแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวของชายรักชายก็ตาม เพราะมันอยู่เหนือกฎเกณฑ์และค่านิยมของสังคมในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพศแล้วก็บทบาทหน้าที่และก็อีกปัจจัยที่ไม่ซับซ้อนเลยก็คือว่าแม่ผู้ชายหน้าตาดีสองคนนะคุณผู้ชมเวลาเราดูหนังดูซีรีส์ดูละครดูต่างๆเราก็ชอบดูของสวยของงามถูกไหมคุณผู้ชมครับผู้หญิงก็เช่นเดียวกันและก็การที่ผู้ชายคิดพูดและแสดงออกแบบปลปอดโยนในความรู้สึกของคนที่เขาดูซีรีส์วายเพราะมันรู้สึกว่ามันอ่อนโยนอะ ดูมันอืแบบสวยงามอะ่ะถ้าในเรื่องของค่านิยมของสังคมลองคิดดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยสังคมต่อต้านการที่ผู้หญิงเนี่ยแสดงออกแบบชายน้อยกว่าการที่ชายแสดงออกแบบหญิงมากและคุณผู้ชมมันไม่ค่อยเจอผู้ชายที่มาดูซีรีส์วถ้ามาดูเอาผู้ชายแท้ๆนะมาดูซีรีส์วายเฮ้ยเป็นหรือเปล่าวะใช่แน่ๆเลยแน่นอนครับคุณผู้ชมมันก็เลยทําให้เขาถึงไม่ดูนะแต่กลับการพอเป็นผู้หญิงพอดูซีรีส์วาย มันไม่ได้ชัดกับค่านิยมหรือว่ากรอบใดๆของสังคมเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะชมและก็ชื่นชอบผู้ชายที่เป็นเพศตรงข้ามเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ชอบแบบซีรีส์วายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกเหมือนกันด้วยเอาล่ะกลุ่ม LGBTQ อาจจะชอบดูซีรีส์วายก็มีเหมือนกันแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเรื่องราวในซีรีส์วายน่ะมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในซีรีส์วายถ้าเราดูน่ะมันจะมีนักแสดงที่เป็นผู้หญิงน้อยมากหรือมันจะเป็นนักแสดงที่เป็นเพศอื่นน้อยมากและส่วนใหญ่มันเหมือนกับ มักคนบอกว่ามันเป็นโลกเสมือนมักคนบอกว่ามันเป็นโลกแห่จงจินตนาการซึ่งมันไม่สอดคล้องกับชีวิตจริงๆของ LGBTQ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับซีรีส์วายเนี่ยมันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญมากและประสบความสำเร็จมากกว่าแค่รายได้จริงๆการที่ไทยเนี่ยเป็นผู้นำในตลาดของซีรีส์วายทำให้ไทยได้เปรียบและมีพื้นที่ดับสากลอยู่บ้างเพราะเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเราไปจัดอันดับเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีการเปิดกว้างแล้วก็ยอมรับเพศทางเลือก ค่อนข้างจะมากกว่าหลายประเทศที่มีความเคร่งครัดในเรื่องของศาสนาหรือหลายบางประเทศที่ไม่ยอมรับในเรื่องของความหลากหลายทางเพศอะหรือถ้าไม่พูดเพื่อจะเข้าข้างภาพก้าไกลจนเกินไปทําอย่างไรที่จดทะเบียนสมรสระหว่างเพศเดียวกันได้ผู้ชมเชื่อไหมมีคนตั้งคําถามบอกว่า,วาเราไม่เห็นเหล่าบรรดานนักแสดงคู่จิน้นไปงานไพร์มัน เอาละครับในยุคป,ปัจจุบันมันไม่เหมือนกับในอดีตที่ไม่อยากให้แสดงความเห็นเรื่องของการเมืองเรื่องอะไรต่างๆอยากให้เป็นนักแสดงก็อยู่ในเรื่องของการแสดงเป็นหลักเท่านั้นเพราะกลัวจะเสียภาพลักษณ์แต่สังคมเขาก็เรียกร้องถามบอกว่าทําไมคนที่เล่นซีรีส์วายถึงไม่ออกมาเป็นกระบอกเสียงถึงไม่ออกมาพูดในเรื่องของการสร้างความเท่าเทียมของเพศเดียวกันบ้างละ่ะในเมื่อคุณได้รับเงินได้รับทองได้รับความยมชมชอบแต่คุณกลับไม่เป็นกระบอกเสียงเพื่อจะช่วยสร้างความเท่าเทียม มันควรจะคู่ขนานไปกับการเปิดกว้างของสังคมไทยและความเท่าเทียมทางเพศอ่ะก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับผู้ชมครับและนี่ละเป็นสิ่งที่ซัมอัพเรานำมาเสนอนะครับกับซัมอัพทุกเรื่องธรรุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมตัวอ้พรกระโปผู้อุดมการยารักนะครับอย่าลืมนะครับติดตามซัมอัพได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับทาง Facebook y o u t u b e นะครับแล้วก็ Spotify Podcast คอเดตด,ดอทเติมเแล้วก็ทีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาันเลยก่อนนะครับพบกันใหม่ในขราวหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ